ประเทศไทยคือดินแดนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและทรัพยากรที่ซ่อนอยู่มากมายจนหลายครั้งถูกมองว่าเป็นประเทศเล็กที่อยู่ท่ามกลางมหาอำนาจ แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่โลกไม่ค่อยรู้คือไทยมีความลับหลายอย่างที่มหาอำนาจพยายามปกปิด ไม่ให้ประชาคมโลกเห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง เพราะหากโลกได้รู้ความสมดุลทางการเมืองเศรษฐกิจและความมั่นคงอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาไทยไม่ใช่เพียงประเทศที่มีภูมิศาสตร์สำคัญเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ของเส้นทางการค้าพลังงาน เส้นทางทหารและเส้นทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมหาอำนาจต่างๆ ทั้งสหรัฐจีนรัสเซียหรือแม้แต่มหาอำนาจในตะวันออกกลาง ต่างรู้ดีว่าหากไทยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในภูมิภาคได้จริง อำนาจของพวกเขาจะถูกท้าทาย สิ่งที่ถูกปกปิดเอาไว้คือขีดความสามารถด้านทรัพยากรธรรมชาติของไทย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งพลังงานใต้ดินในอ่าวไทย แร่หายากที่ใช้ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง และแม้แต่ทรัพยากรชีวภาพที่โลกตะวันตกต้องการใช้ในการวิจัยยาและชีววิทยา ไทยจึงเป็นเสมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือสาเหตุที่มหาอำนาจไม่ต้องการให้ประชาคมโลกเห็นศักยภาพที่แท้จริงของไทย อีกหนึ่งความลับคือไทยมีการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่คนส่วนใหญ่มองข้าม โดยเฉพาะงานวิจัยด้านการป้องกันประเทศและระบบอาวุธใหม่ๆที่แม้จะไม่ค่อยถูกเปิดเผยแต่ในความจริงแล้วไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีบางอย่างที่สามารถยกระดับขีดความสามารถทางทหารให้ก้าวไกลเกินกว่าที่หลายประเทศคาดคิด มหาอำนาจบางชาติถึงกับต้องส่งสายลับและนักวิจัยเข้ามาศึกษาเงียบๆเพื่อป้องกันไม่ให้ไทยกลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่บนเวทีโลก นอกจากนี้ไทยยังมีความลับทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มหาอำนาจพยายามเก็บเงียบเอาไว้ การที่ไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของตะวันตก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการวางกลยุทธ์ทางการทูตที่ชาญฉลาด และการรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจในแต่ละยุคสมัย ซึ่งทำให้ไทยกลายเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ยังคงเอกราชอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้พิสูจน์ว่าไทยไม่ใช่เพียงผู้ตามแต่มีศักยภาพและสติปัญญาในการรับมือกับแรงกดดันจากมหาอำนาจ เมื่อมองลึกลงไปมหาอำนาจพยายามสร้างภาพว่าไทยต้องพึ่งพาเทคโนโลยี เศรษฐกิจและความช่วยเหลือจากพวกเขาแต่ความจริงแล้วไทยกำลังสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหลายประเทศทั้งในเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลางซึ่งเป็นพันธมิตรใหม่ที่พร้อมจะท้าทายระเบียบโลกเก่า หากข้อมูลเหล่านี้ถูกเปิดเผยมันอาจทำให้การจัดสมดุลอำนาจที่มหาอำนาจเคยควบคุมไว้เริ่มสั่นคลอน ในมิติทางเศรษฐกิจไทยถูกจัดให้เป็นฐานการผลิตสำคัญของโลก โดยเฉพาะในด้านอาหารการเกษตรและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือไทยยังมีงานวิจัยด้านพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีชีวภาพที่ก้าวหน้าอย่างมาก หลายมหาอำนาจไม่อยากให้ข้อมูลเหล่านี้ถูกเผยแพร่ เพราะหากไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมเหล่านี้ขึ้นมาได้เอง จะทำให้ประเทศไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมจากภายนอกอีกต่อไป ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าไทยไม่ใช่ประเทศเล็กที่ไร้พลังอย่างที่ใครหลายคนคิด ความลับที่ถูกเก็บงำไว้นั้นคือข้อเท็จจริงว่า ไทยมีศักยภาพในการกำหนดอนาคตของภูมิภาค และอาจมีบทบาทต่อสมดุลของโลกในอนาคต มหาอำนาจจึงต้องพยายามควบคุมข้อมูล ข่าวสารและภาพลักษณ์ของไทยเอาไว้เพื่อไม่ให้โลกตื่นรู้ถึงพลังที่แท้จริง แต่ความจริงย่อมไม่สามารถปิดบังได้ตลอดไป เพราะเมื่อโลกเริ่มมองเห็นศักยภาพของไทย ทั้งด้านทรัพยากรเทคโนโลยี การทูตและความมั่นคงวันนั้นไทยจะไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นเล็กๆในเกมของมหาอำนาจอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นผู้สร้างเกมใหม่ที่แม้แต่มหาอำนาจเองก็ต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตา นี่คือความลับที่ถูกปกปิดและเป็นเรื่องที่โลกต้องเตรียมใจยอมรับ ว่าประเทศไทยกำลังจะมีบทบาทสำคัญมากกว่าที่ใครเคยคาดคิด